ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ เอานะลุงลุงฟิวทำอะไรนะ นี่ก็จะพากันไปล้างรถนะครับผมวันที่ ยี่สิบสามนะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามนะผมจะไป งานบุญนะครับที่วัดบ้านสมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวลุงฟิวจะไปล้างรถก่อนนะครับผม ส่วนของผมเองก็น่าจะไม่ได้เอาไปนะครับผม เอานะ ภาพก็อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็เป็นรถพี่นนท์นะครับผมจัดยางใหม่นะไอ้แม็กใหม่นะครับ เอ๊เต็มแจมนะครับผม แต่ไม่รู้เจ้าของเมื่อไรจะกลับมานะครับเจ้าของนี่ เอ มาดูลงฟิลบ้านสี่แยกนะครับผม จะไปกันอ่าหลังหลังวัดนะครับผมท้ายหมู่บ้านนะครับ จะมีคลองน้ำใหญ่ๆอยู่นะครับเราก็จะไปล้างกันตรงนั้นเนาะ โอ้เสียงนี่ ทำไมแรงไม่สูงจังนะ อ่า ไปแล้วนะครับผม ภาพก็อาจจะมืดๆหน่อยๆนะครับผม โอ้คันนี้ พอน้องจรวดนะครับ ส่วนของผมก็ล้างเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่ามันน่าจะไม่ได้เอาไปเนาะ <laughs> ถ้าเอาไปแล้วก็มันจะเดินถ่ายคลิปยากนะครับถ้าเอาไปแล้วก็ต้องขับรถเนาะ มันก็จะถ่ายคลิปยากนะครับก็เอาเป็นว่า เอาเงินไปช่วยดีกว่านะครับผมเอาเงินไปช่วยส่วนตัวคนก็หาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูได้ให้กำลังใจนะครับผม เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาบอกบ้างตำหนิบ้างอะไรก็ไม่เป็นไรครับผม ตัวไหนที่เป็นข้อบกพร่องก็เดี๋ยวจะพัฒนาต่อไปนะครับ ไป เอาละผมถึงมาที่เรียบร้อยนะ อ้าวเสียงอะไรนะพอน้องจรวดนะ เสียงเบรกนะครับผม เอานะไม่ยอมนะไม่ยอมนะ โอ้ไม่ยอมดับนะครับ เบรกมันกินนิดหน่อยนะครับผม ไปนี่นะครับผม ตำแหน่งของเรา ที่ล้างรถนะครับเป็นสระน้ำไอหมู่ของหมู่บ้านนะครับ ก็จะมาตักล้างเอาเนาะ จะรอลุงฟิวมานะ มาอีกคันแล้วนะครับผมเกษมชัยนะครับ ไป จะรอลุงฟิวนะครับผมน่าจะมาประมาณสามคันหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอลุงฟิวมานะครับ จะมา จะไปจะมาจะกลับรถบ่ ไปกลับรถโอ้โหปลา แหมทำมาตกปลาเสนี้น่าจะดีนะ มาแล้วนะ ที่เก่าที่เดิมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดล้างนะครับมีไป น่าจะคลิปสองคลิปแล้วนะครับสำหรับล้างรถแถวนี้นะครับ อี พอนางจรวด เฮ้ยกระบัดทางน้ำแข็งทงทง
ลุยน้ำกันครับจับปลาครับ
อืม จะได้นะของผมล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ อืมลงฟิวนะ พอน้องจรวดใส่กระถานี้เลยนะเอา เซิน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  เอ๊ะภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับโอ้ มาดูวิธีล้างรถ ของพ่อน้องจรวดนะครับกับเซมชัยนะครับโอ้
สับไว้ก่อนเดี๋ยวเปียก
<laughs> อ้าวไหนลงฟิวล่ะตู้เปลี่ยนจากตู้เตือน พรุ่งนี้นะครับผม เจอกันนะครับยี่สิบสามเจอกันที่วัดนนสมบูรณ์เอ้ยวัดบ้านสมบูรณ์นะครับ
ตรงนี้น้ำเยอะเป็นใจครับล้างรถ
ใครเป็น เอฟ ซี ก็ทักได้นะครับผมไม่ใช่ว่าไปถึงแล้ว กลับพอกลับปุ๊บพี่ครับผมเห็นพี่ แต่ไม่กล้าถ่ายไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าทักอ้าว จบเลยครับไม่รู้ว่าเห็นจริงเลยเห็นโกหกนะครับผม บางทีก็อาจจะเห็นว่าอ้วนๆนวดนวดหน่อยก็เฮ้ยทำไมมันดูแบบนี้ก็ไม่กล้าทักมันหรอก <laughs> หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ดีกินดีนะครับก็ สมบูรณ์หน่อย สมบูรณ์กว่าแต่ก่อนเยอะนะครับผมบางคนก็อาจจะแทบจำไม่ได้นะเอ้าเจอรอบนั้นเห็นผอมๆรอบนี้ทำไมอ้วนจังนะครับ <laughs> เอานะลุงฟิวมาแล้วนะครับ ยี่เสียงรถ โอ้สนิมนะครับสนิม นี่หรือเปล่านะที่เขาเรียกว่าข้างนอกสนิมข้างในสนามนะครับผม ลุงฟิว ว่ายังไงครับ <laughs> เออรถเขา มีแมงมุมด้วยนะเห็นหรือเปล่านะ ทำไมมันมันไม่เห็นล่ะ ไม่เห็นนะครับ อยู่อย่างสวยนะ ไม่เห็นนะ
เลยเลย
ได้พนักงานล้างรถเพิ่มนะครับผมโอ้
เป็นใจดี
<laughs> สายดีนนะครับผม
ก็คือว่า
เมื่อกี้นี่ตำรวจมานะครับผมอุตส่าห์ จับโทรศัพท์มาถ่ายนะครับนึกว่าเขาจะจอดนะไม่จอดนะครับผม
ให้ตรวจยังขี้เลยครับ
<laughs> นี่นะครับผมก็ จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เออ โรยอย่างงี้เอาสักทีมาให้เขาล้างด้วยแล้วอย่างงี้นี่ จะได้ล้างไว้ก่อนแล้วนะ เออ เออ ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะผม
น้ำตาดี
นี่ สะอาดเป็นที่เรียบร้อย
ได้ได้หรือเปล่า ของเขาดีจริง
นี่นะครับผม โอ้ฝนเริ่มตกนะครับ นี่พอน้องจรวด ตัวนี้เป็น กระทิงเล็กนะครับผมท่อลงพื้นนะครับ นี่ ของน้องฟิวนะครับผม
แย่ครับยังไม่ได้ล้างครับเจ้าของปวดขี้ครับ
จะคอขี้แตก <laughs> เอานะ เอาแล้วนะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้น้องฟิวนะ
ติดลาย
เล่รถหนอมารถตายจ้าเกย
โอ้ยมองไกลเลย
<laughs>
เอาไปลงนู้นก่อน
เอานะเดี๋ยวคนนี้จะติดเครื่องแล้วนะครับ
ตัวปิดลายเดเลย
เย้เย้เย้ละตัดเลย
เราเจอกันวันแล้ว
เอ๊ะติดสตาร์ทเครื่องไม่ได้นะผมไม่ติดนะ
เดินกำลังจะตามเดิน
เดี๋ยวให้ตะเปะมาติดเครื่องนะ โอ้ เอาละครับผม <laughs> แรงละแซงเหรอ
น้ำมันเข้า
<laughs>
โอ้ยมาล้างก่อน
กำลังจะกลับนะผม ไป นี่ก็ฝนตกพอดีนะครับ เอานะลงวิวนะ ไปแล้วนะครับ อือเป็นชั่วโมงว่า ไปนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ